วิถีชีวิตการจับปลาน้ำจืดของชาวบ้านชุมชนบาแต ตำบลแร่ จังหวัดสกลนคร เป็นหนึ่งในชุมชนที่มีพฤติกรรมการจับปลาน้ำจืดมาเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารที่ทำมานานจากรุ่นสู่รุ่น โดยชาวบ้านในชุมชนบะแตบอกว่าที่นี่เน้นกินปลาน้ำจืด โดยเฉพาะปลาซิว ปลาสร้อย ปลาตะเพียนขาว ปลากระมัง ปลาชาวนาและปลากระสูบ ที่นำมาเป็นลาบก้อย หมกปลา และมีความเชื่อว่าหากบีบมดแดงที่มีรสชาติเปรี้ยวลงไปในลาบก้อยปลาน้ำจืด จะทำให้ปลาที่นำมาปรุงอาหารเหล่านั้นสุก และสามารถรับประทานเข้าไปได้ ป้ามาลัยยางที่สาร ชาวบ้านชุมชนบะแตวัย 58 ปี เล่าให้ฟังว่าชุมชนนี้นิยมบริโภคลาบก้อยปลาดิบมานานกว่า 30-40 ปีแล้ว ซึ่งเธอเองบอกว่ารับประทานเข้าไปแล้ว รสชาติอร่อย กรุบกรอบ เวลาเคี้ยวจะรู้สึกได้กินปลาสด แต่เมื่อปี 2557 ที่ผ่านมา ชาวบ้านบ้านบะแตบางคน เริ่มมีอาการล้มป่วย และทางสาธารณสุขจังหวัด ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยม จึงพบว่าในชุมชนนี้มีผู้เสี่ยงการเป็นพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดี จึงทำให้เธอเองรู้สึกกลัว และค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมการกินปลาดิบ เป็นการนำมาประกอบอาหารให้สุกก่อนรับประทาน
เขาก็ว่ามันสุกแต่ก็ยังสุกไม่สนิทเขาก็ว่ามันอร่อย
รสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
รสชาติมันก็กลมกล่อมดีอร่อยเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ปลาซิวขึ้นมาใหม่ๆบางคนก็ล้างบางคนก็ไม่ล้างเทลงเลยหว่านลงในตำมะละกอเต็มถาดอย่างนี้เขาก็หว่านลงเลยอย่างนี้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าถอยเยอะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีแล้วสาธารณสุขโปรโมทเข้ามานี่ก็รู้สึกว่าถอยห่างๆกันเยอะ แล้วก็มีการตรวจพยาธิบ่อยๆ ก็รู้สึกว่า ส่วนน้อยที่สุดที่ว่าจะกินกันเดี๋ยวนี้
จากสถานการณ์โรคหนอนพยาธิในประเทศไทย พบว่าปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับในปี 2557 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความชุกกว่าร้อยละ 9.2 และภาคเหนือร้อยละ 5.2 ซึ่งพบว่าในเพศชายมากกว่าเพศหญิง และพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ตับ มาจากการบริโภคอาหารที่ทำมาจากปลาน้ำจืด ประกอบไปด้วยส้มตำที่ใส่ปลาร้าดิบ แจ่วบองที่ใส่ปลาร้าดิบ และลาบก้อยทำให้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งรณรงค์ให้คนไทยหันมาบริโภคปลาที่ปรุงสุก พร้อมทั้งคัดกรองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาโรคพยาธิใบไม้ในตับ ที่ส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งในท่อน้ำดี และทำให้เสียชีวิตในที่สุด
ตัวมดแดงเองมาขยำขยำนะครับเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวและในขณะเดียวกันเนี่ย ในตัวมดแดงเองมีกรดเองไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในเนื้อปลาก็จะเห็นเนื้อปลาที่เปลี่ยนแปลงไปว่าจากใสๆก็ขุ่นขึ้นก็เลยคิดว่าพยาธิตายแล้วแต่จริงๆอ่ะ ตัวอ่อนพยาธิยังไม่ตายหรอกครับยังติดเชื้อได้อยู่เยอะมะเร็งท่อน้ำดีของตับเนี่ยนะครับเป็นมะเร็งของอันดับต้นๆของภาคอีสานนะครับนั้นจึงเป็นปัญหาอย่างยิ่งที่ทำให้ประชาชนของภาคอีสานเนี่ยเสียชีวิตไปในระยะ 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับ บางข้อมูลถึงบอกว่าชั่วโมงละ3 คน
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เน้นการกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ และการปรุงอาหารที่ปรุงสุกก่อนรับประทาน นับว่าเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญ ที่จะสามารถช่วยกำจัดโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งในท่อน้ำดีในประเทศไทย ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆปีให้ลดลง เพื่อให้อัตราการสูญเสียจากโรคมะเร็งในท่อน้ำดีลดลงตามไปด้วย